เรื่องนางวันทองเนี่ยมันเอาเข้าสู่ที่ประชุมของระดับบริหารสูงสุดของประเทศเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีผลต่อประเทศพอสมพอสมควรนะครับ
เข้าสภาแล้วเนี่ย เข้าสภาแล้ว
เพราะฉะนั้นนางวันทองโอกาสที่จะ
รอด
รอดรอดแทบจะไม่มีครับเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณต่ายคุณต่ายได้ดูหนังเรื่องขุนช้างขุนแผนไหมซีรีส์ที่เพิ่งทำใหม่เห็นว่าฮามากสนุกสนาน
แบบแบบจริงๆเลยนะไม่ได้ดูเลย
เอออ้าวโห
ไม่ไม่ได้ดู
ตกยุคเลยตกยุคเลย
คือคือคือรู้ว่าหนังมันดีรู้รู้แหละว่าหนังมันดีแต่ว่า จริงๆเรื่องขุนช้างขุนแผนผมก็รู้ไปแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เหมือนเหมือนถูกเล่าซ้ำเล่ามาจนเรารู้แล้วว่าที่มาที่ไปเป็นไงก็เลยคิดว่าไปดูเรื่องอื่นก่อนที่เราไม่รู้ ไปดูช่องสามดูช่องอื่นๆที่ที่เรายังไม่ได้ดูเฉลยก่อนดีกว่าเราก็รู้ผมก็รู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายนางวันทองก็ต้องตาย
ทีนี้เราจะมาพูดถึงเนี่ยว่าทำไมนางวันทองต้องตายมันมันสมควรตายมันสมควรตาย
มันสมควรตายไหม
คือทำไมคนที่ตายต้องเป็นนางวันทองทำไมไม่เป็นไอ้คนที่ ก่อเรื่องวุ่นวายสองคนนั่นนะไอ้ผู้ชายสองคนนะ
มันมันอย่างนี้มันอย่างนี้มันจะมีฉากถ้าคุณดูหนังใช่ไหมผมผมเห็นผ่านๆคือฉากในหนังเนี่ยที่พระเจ้าอยู่หัวนะในในในเรื่องนะ
อ่า
ในเรื่องในบทประพันธ์เนี่ย ให้นางวันทองเลือกเลือกว่าจะเอาใครจะจะเลือกอยู่กับใครผู้ชายคนไหน
อ่า
นางวันทองก็จะให้เหตุผลมีเหตุผลของตัวเองอะว่าจะเลือกขุนช้างก็ไม่ได้รักขุนช้างอะถึงแม้ว่าขุนช้างจะรักตัวเองมากแค่ไหนว่าเขาไม่ได้รักขุนช้างที่เป็นเมียขุนช้างก็เพราะว่าถูกเล่ห์เหลี่ยมถูกโกงถูกบังคับถูกอะไรขืนใจอะไรเงี้ยจำเป็นต้องยอมเขาเลยไม่เลือกขุนช้างจะเลือกขุนแผนตัวเองรักขุนแผนมากรักมากแต่ว่าขุนแผนเองก็หลายใจเหลือเกินผู้หญิงที่ไหนจะไปทนอยู่ได้เขาก็ไม่อยากที่จะไปทนเพราะว่าถ้าอยู่กับขุนแผนเขาต้องเสียใจไปอีกตลอดเพราะว่าเหตุเหตุผลที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะที่ที่นางวันทองต้องต้องตกเป็นเมียของช้างขุนช้างใช้เล่ห์เหลี่ยมนู่นนั่นนี่ได้ก็เพราะว่าขุนแผนมัวแต่ไปอยู่กับเมียคนนู้นคนนี้ไม่กลับบ้าน
เออ เออ อ๋อ อ๋อนี่คือเป็นมุมมองมุมมองของนางวันทอง
อ่านางวันทองคิดนี้ก็เลยไม่เลือก
อ่า
พอนางวันทองไม่เลือกเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่นางวันทองเจอคืออะไรนั่นก็คือขัดคำสั่งของพระราชาซึ่งเราก็รู้อยู่ในจารีตของของสมัยก่อนจารีตของสมัยก่อนเนี่ย
สารีในละครแล้วกันอ่ะคือ
มันไม่ใช่จารีตในละครหรอกเป็นจารีตเลยที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเรารู้กันเมื่อสมัยอยุธยาเราเรียนมาจะเป็นอย่างนั้นคือเราปกครองด้วยด้วยพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพราะฉะนั้นใครที่ขัดขืนคำสั่งของพระมหากษัตริย์ก็ถือว่าเป็นกบฏแข็งข้อขืนใจพระมหากษัตริย์สั่งให้คุณเลือกแล้วอะแต่เขาไม่เลือกนางวันทองก็กลายเป็นกบฏทันที
อ่า อ๋อ ก็คือ เป็นกฎหมายสมัยโบราณสมัยโน้นอ่า
มันเป็นกฎหมายเขาทำผิดกฎหมายไงเขาทำผิดกฎในสมัยนู้นนะก็เลยถูกประหารชีวิตไปคล้ายๆกับเหมือนพันท้ายนรสิงห์อ่ะ
เออ แต่มันก็ดูฟังดูไม่มีเหตุผลนะคือทำไมไม่เลือกอะไม่ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เลือกเลยถ้าคนทั่วไปฟังนะ
มันเป็นละครมันสร้างมาให้เกิดความโรแมนติกไปอย่างนั้นแหละเป็นละครนี่มันเป็นเป็นละครอันนี้ต้องชมคนคนประพันธ์คนเขียนเรื่องขึ้นมาว่ามันมีมุมนี้ให้เห็นด้วยนะไม่ไม่ใช่ว่าแบบผมคนไทยจะไม่โรแมนติกมุมนี้ก็ถือว่ามันเป็นมุมที่แบบเออเขายอมตายเหมือนพันท้ายนรสิงห์อ่ะ
แต่มันเหมือนมันโยนมันโยนขี้เออไม่ใช่มันโยนความรับผิดชอบให้นางวันทองว่าคืออ่ะ
ไม่แก้มันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุใช่ไหม
คือเหมือนกับว่าสมัยก่อนน่ะนางวันทองเอาทั้งชีวิตอะนางวันทองไม่ได้มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยนะตั้งแต่เกิดมา
ผู้หญิงสมัยก่อนก็ไม่ผู้หญิงสมัยก่อนเลือกเองไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่มีสิทธิ์เลือกเลย เลือกเลือกผัวก็ไม่ได้
พ่อแม่ต้องเลือกให้
นายเออใช่เพราะไม่ต้องเลือกให้อย่าง
ใช่ไหมผู้หญิงสมัยก่อนอ่ะไม่ทำ
อย่างในในขุนแผนนี่เขาก็ไม่ได้เลือกแต่เขารักกันบังเอิญรักกันเฉยๆเขาก็ไม่ได้เลือกก็โดนเขารักกันเขาไม่ได้ว่าจะแต่งงานกันได้เลยนี่ก็ต้องให้พ่อแม่เขาตกลงยินยอมพร้อมใจมีนี่มีคำสั่งศาลออกมาให้แต่งกันได้ถึงจะแต่งได้อย่างเงี้ย
เออ อืม อ่า
เออพอใส่เสร็จปุ๊บอ่ามีมีข่าวว่าขุนแผนตายแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะอยู่เฉยๆ
ได้
อยู่เป็นม่ายก็ไม่ได้เขาไม่มีสิทธิ์เขาก็ต้องหาผัวใหม่มาให้แต่พอมันมีเรื่องการเกิดความผิดพลาดเกิดระบบระบบมันรวนขึ้นมากลับมาโยนความผิดให้นางวันทองว่าให้นางวันทองเป็นคนเลือกอ้าว
นี่อันนี้นี่อันนี้อันนี้พูดไปมันก็จะเหมือนกับว่าว่าขนบประเพณีเราจารีตเรากฎหมายแนวทางการปฏิบัติของเราตั้งแต่สมัยโบราณคือไม่มีโอกาสให้ผู้หญิงได้ได้มีปากมีเสียงเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นมาในรองทองตายเพราะอะไรก็เพราะจารีตที่เรามีปฏิบัติกันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ผู้หญิงแม่งก็เลือกอะไรเองไม่ได้ออกความเห็นอะไรเองก็ไม่ได้ขัดคำสั่งของของเจ้าเหนือหัวก็คือกบฏเหมือนกันก็มันก็เป็นสุดท้ายมันก็ตายเพราะอะไรก็ตายเพราะจารีต
เออ แต่จริงๆแล้วอ่ะ
ประเพณี
คดีคดีสุดท้ายของนางนางวันทองเหมือนเหมือนคดีที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะฆ่าทิ้งโดยโดยเฉพาะ
การปฏิบัติ มันเป็นมันเป็นบทประพันธ์ก็ต้องทำมาให้มันโรแมนติกให้มันน่า
มันก็อาใช่บทประพันธ์อย่างหนึ่งแหละที่นอกจากความโรแมนติกแล้วมันก็ต้องสะท้อนสังคมด้วย
อืมก็ถือนะก็ถือ
ก็ ก็ถือว่าสะท้อนอยู่
ก็นี่ไงก็เสียสีพอหรือยัง
สะท้อน
นี่ก็ถือว่าสะท้อนพอหรือยัง
สะท้อนเอาก็สะท้อน
สะท้อนหรือยังก็ก็แค่ก็แค่แบบขัดคำสั่งแค่นั้นเอง
ใช่มันไม่แหมก็พูดไปมันไม่ใช่แค่ขัดคำสั่ง
ก็นี่สะท้อนหรือยัง
มันอาอย่างเงี้ย
นี่ทั้งสะท้อนทั้งแดกดันทั้งให้เห็นภาพเลยนะ
ถ้าถ้า ถ้าพูดตามเหตุตามผลคืออ่ะเขาขัดคำสั่งอ่ะหนึ่งผิดข้อหนึ่งแล้วข้อที่สองคือคำสั่งการขัดคำสั่งของเขามันมีผลกระทบต่อข้าราชการผู้ใหญ่สองคนคนหนึ่งก็เป็นผู้มีความสามารถด้านธุรกิจการค้าอีกคนหนึ่งก็มีความสามารถด้านการเชิงยุทธการทหารอ่าแล้วทำให้สองคนนี้ไม่เป็นอันการทำงานทำการแล้วบ้านเมืองเสียหายนะ
อืม อืม ใช่ อ่า เห็นไหมเห็นไหม พูดแบบนี้แสดงว่าคุณคิงก็ยังไม่สามารถข้ามข้ามข้ามยุคมาได้พูดอย่างนี้แสดงว่าจะโยนความผิดให้ผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่ผมว่าผมบอกว่าถ้าเหตุผลที่จะกำจัดนางวันทองมันก็มีอยู่ว่าเออถ้าขัดคำสั่งมันมีผลกระทบต่อบ้านเมืองมันก็เลยแบบว่า
อ๋อเข้าใจละ กำลังคิดว่า
อืมก็เลยสามารถที่จะตายได้
อ๋อก็เลยอ๋อเข้าใจละคุณคิงกำลัง
ผมนี่ผมหาที่ผมหาเหตุผลให้มันถูกต้องเลยนั่นแหละ
คิดว่า กำลังคิดคิดว่าสมัยก่อนเนี้ยเป็นการเซตฉากขึ้นมาเพื่อที่จะกำจัดนางวันทองถูกไหม
อ่าใช่ครับใช่
โดยที่วัดใจว่านางวันทองเนี่ยมันต้องไม่เลือกใครแน่นอนละ
ถ้านางวันทองจบจบถ้านางหนึ่งโยนขี้ก่อนเออไม่ใช่โยนความรับผิดชอบก่อนถ้านางวันทองตัดสินใจได้เด็ดขาดถูกต้องฉลาดซึ่งผู้หญิงสมัยก่อนไม่ได้ไม่ได้ถูกสั่งสอนให้ฉลาดอยู่แล้ว
แยบยลมาก ไม่ทำ เอาตัวเองเป็นหลักเอาความรู้สึกตัวเอง
อ่าทีนี้ถ้าอาจจะถ้าบังเอิญว่านางวันทองนะรู้วิธีเอาตัวรอดก็จบไปแต่ว่าถ้าผิดถ้ามีคำตอบที่ไม่ชอบมาพากลคือตอบอะไรส่วนใหญ่จะตอบอะไรก็ผิดหมดนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็ผิดหมดนั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นมุมมองของผมจริงนะครับ
ยังไง ยังไงก็ต้องโดนกำจัดอยู่ดี
ใช่ก็ก็ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะอันนี้คือเป็นเหตุผลของของการทำงาน ของคณะผู้ใหญ่ที่กำลังมองว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี
อ่ะอันนี้
นะฮะคืออย่างเนี้ย
อันนี้มองมองแบบมองแบบผู้บริหารเลยนะ
อันนี้คือคุณคิงมองว่าการที่นางวันทองตายเนี่ย มันส่งผลดีต่อประเทศชาติแน่นอน
อืม
เพราะว่าทำให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สองคนเนี่ยกลับมาทำงานตั้งหน้าตั้งตาทำงานไม่ต้องหมกมุ่นเรื่องผู้หญิงประเทศก็จะเดินหน้าต่อไปนางวันทองก็เป็นผู้ที่จะเสียสละตัวเองถูกไหมเหมือนเป็นคนบูชายัญให้ประเทศเดินต่อไปได้
อ่า ใช่ครับ
ของผมเนี่ยก็มองว่า มองว่าแม่บุญธรรมไม่ได้ผิดอะไรก็แค่ก็แค่ผิดผิดจารีตประเพณีของเราแค่นั้นเองจารีตของผมหมายถึงว่ากฎหมายนะฮะที่บอกว่าคำสั่งของในหลวงคือที่สุดใครมันผู้ใดสับที่ขัดคำสั่งก็คือกบฏมีโทษถึงตาย ในเมื่อเขาให้เลือกแล้วตัวเองไม่เลือกก็คือขัดคำสั่งนี่คือมุมมองของผมมุมมองของจริงฮะ
มันก็ใช่แต่แต่แต่ก็ต้องย้อนมาอีกว่า
ก็ประมาณนี้
คดีเรื่องพวกผัวมีเมีย
มันยาก
จริงๆจริงๆมันไม่ควรจะเอาไป ถึงระดับปกครองประเทศไงครับ
ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่
แล้วโดยเฉพาะเป็นพวกผัวมีเมียที่ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเชื้อพระวงศ์ด้วยซ้ำครับเป็นพวกผัวมีเมียของพวกข้าราชการด้วยซ้ำ
โอเคหนังเรื่องหนึ่งนี้มันก็ได้มุมมองหลายมุมนะ
เพราะ
ได้มุมมองหลายมุมเออว่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นเรื่องนางวันทองเนี่ยมันเอาเข้าสู่ที่ประชุมของระดับบริหารสูงสุดของประเทศเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีผลต่อประเทศพอสมพอสมควรนะครับ
เข้าสภาแล้วนะ เข้าสภาแล้ว
เพราะฉะนั้นนางวันทองโอกาสที่จะ
รอด
รอดรอดแทบจะไม่มีครับเพราะว่าเอาเข้ามันเข้ามันเข้าที่บริหารของของระดับสูงสุดของประเทศไปแล้วครับไม่น่ารอดตั้งแต่แรกครับ
เข้าสู่สภาแล้ว โอ้โหเป็นปัญหาระดับชาติเลย
นี่ผมผมพูดพูดแบบผู้บริหารเลยนะ
ใช่ก็คือปัญหาเรื่องเรื่องของผัวเรื่องของเมียเนี่ยมันส่งผลกระทบในระดับกว้างใช่ไหมเพราะฉะนั้นเข้าใจละเออเป็นมุมมองที่ ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
เออนั่นเนี่ยใครที่แบบผมทะเลาะกับทะเลาะเรื่องผัวเมียกันเนี่ยแล้วจะเอาเข้าสู่สภาเนี่ยปัจจุบันก็ยังไม่มีไม่เห็น
ไม่มีนี่เคสแรก
ไม่เห็น
เคสแรกในประวัติศาสตร์
เคสแรกไม่ไม่ได้เป็นอ๋อไม่ใช่ประวัติศาสตร์แต่คิดว่ามันก็คงเคยมีแหละไม่งั้นมันก็คง
เอ้า
ไม่เอามาประดิษฐ์เป็นเรื่องนี้หรอก
ก็ก็ดูแบบเพื่อเพื่อบันเทิงแล้วกันนะฮะดูเรื่องบันเทิงแต่ว่าเชื่อผมเชื่ออย่างว่าหนังทุกเรื่องที่เขาสร้างมาเนี่ยละครทุกเรื่องถ้าเราดูแล้วเราคิดตามมันเรามันเราเราจะได้สาระเราจะได้เก็บความรู้ของมัน
เพราะว่า แต่ก็มีเกร็ดความรู้อีกนิดนึงให้นะครับว่าประวัติศาสตร์ที่มันไม่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศเนี่ย
อืม
จะถูกเก็บไว้ในรูปแบบของตำนานคือจะไม่มีลายลักษณ์อักษรนะครับอย่างขุนช้างขุนแผนก็เป็นตำนาน
ใช่ เป็นตำนาน
อ่าเป็นตำนานเหมือนกันซึ่งหมายความว่าอาจจะมีจริงหรือไม่จริงก็ได้
อืมแต่ก็
แต่มีเขาแต่มีเค้าโครงความ
มีเค้าโครงใช่ละครแต่ก่อนนี่ก็เกิดสร้างขึ้นจากเค้าโครงเกือบทั้งนั้นนะ
อ่า อ่า
จากเค้าโครงที่เห็นแล้วก็จินตนาการต่อๆมาอาจจะแบบอาจจะเยอะจินตนาการเวอร์ไปจนผิดธรรมชาตินู่นนั่นนี่เลยแต่ว่าจริงๆมันก็คือสร้างมาจากสิ่งที่เขาเห็นก็ต่อยอดออกมานะผมเชื่อว่ามันก็มีก็มี
อ่าแต่ก็ แต่ก็อาจจะเป็นส่วนย่อยๆของประวัติศาสตร์ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการสร้างประเทศนะครับก็เลยถูกไม่ไม่ได้ถูกบันทึกนะโอเคครับก็หวังว่าคงได้รับเกร็ดความรู้กันไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม <laughs> ขอบคุณครับ